ถ้าแพทองธารชินวัตร ถูกสั่ง ให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรคุณพ่อของแพทองธารชินวัตรเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับ ที่จะให้นายชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ทีนี้มาดูสภาพนายชัยเกษม ถ้าแพทองธารชินวัตร ถูกสั่ง ให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรคุณพ่อของแพทองธารชินวัตรเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับ ที่จะให้นายชัยเกษม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเจ้าของพรรคตัวจริงก็คือทักษิณนั่นแหละ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะมีมวลชนออกมาขับไล่เหมือนกันแต่ จะไม่มาก เท่ากับมวลชนที่ออกมาขับไล่แพทองธาร ย้ำนะครับ มวลชนก็จะออกมาชุมนุมขับไล่นายชัยเกษมเหมือนกัน หากนายชัยเกษม ได้เป็นนายกรัฐมนตรี สาเหตุเพราะ นายชัยเกษมมาจากพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศ จนเกิดวิกฤต ไม่ว่าวิกฤตความมั่นคงประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตทหารเสียชีวิตเกิดสงครามกับเขมรโดยไม่ต้องประกาศ วิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น ก็เพราะพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำตามนโยบายที่ประกาศไว้ในตอนหาเสียงเลือกตั้งเลย ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจึงไม่ได้รับความยอมรับจากประชาชน มีคนยอมรับพรรคเพื่อไทยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อีกแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ยอมรับ ดังนั้นการที่มวลชนจะออกมาชุมนุมขับไล่ นายกรัฐมนตรีชัยเกษมจึงเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ หลังจากมีการชุมนุมขับไล่นายชัยเกษม สิ่งที่นายชัยเกษมจะ ได้รับ ทันทีทันใด ตอบนะครับทันทีทันใด จากการเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือการยื่นเรื่อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัย คุณสมบัติ ของนายชัยเกษม ว่า มีคุณสมบัติ ที่ขัดรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บห้า ปฏิบัติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดย เอาคำวินิจฉัยยุบพรรค ก้าวไกล ของศาลรัฐธรรมนูญเองนั่นละมาเป็นส่วนประกอบในการยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายชัยเกษมพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คำวินิจฉัย ของ ศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีพรรคก้าวไกลเรื่องใดครับ เรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัยถึงขนาดการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลในอดีต เอาสติกเกอร์ไปติด บนเวทีปราศัยที่มีกลุ่มกิจกรรมที่ทำการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเอาขึ้นไปบนเวทีนายพิธาเอาสติกเกอร์ไปติดตรงช่องยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นี่ติดสติกเกอร์ยังอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เอาการหาเสียง นโยบายของพรรค เพื่อพรรคก้าวไกลเอาสสเอาคำหาเสียงของไปอยู่ในคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ กลับมาดูนายชัยเกษม นายชัยเกษมลุกขึ้นมา ประกาศยกเลิก มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ในที่ประชุมใหญ่ ของพรรคเพื่อไทย มีคลิปนะ จะแก้ไข กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นายชัยเกษม พูด ในที่ประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยและสมาชิกในที่ประชุมปรบมือโห่ร้องแสดงความยินดีกับความคิดของนายชัยเกษม นี่ผมเฉลยข้อสอบ นายชัยเกษม ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย ออก เอกสารของพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะยุทธศาสตร์ สนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หลายคนมาแย้งว่า ทักษิณชินวัตร ศาลยกฟ้องคดี มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะนะ ถูกต้องศาลยกฟ้องทักษิณชินวัตร ในข้อหากระทำผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองสาเหตุที่ยกฟ้องเพราะอะไรครับหนึ่ง อัยการ หรือโจทก์เนี่ย ไม่เอาคลิป บันทึกเสียง และคลิปภาพฉบับเต็มมาส่งที่ศาล ทั้งที่ สามารถหาได้นะครับ จากสำนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์ พูดง่ายๆ การนำเสนอพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ ที่จะเอาผิด ผู้ต้องหาจำเลยชื่อทักษิณชินวัตรนั้น ไม่นำเสนอพยานหลักฐานอันน่าเชื่อถือ ให้ศาลได้ นำมาพิจารณา ทักษิณจึงถูกยกฟ้องมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำผิดไม่ทำผิดนะครับ มันเกี่ยวกับว่าฝ่ายโจทก์ ไม่นำหลักฐาน ก็ศาลก็ชี้แจงโจทก์ไม่นำสืบมา โจทก์ไม่นำหลักฐานโจทก์ไม่นำสืบไม่เห็นว่าการกระทำ ของทักษิณผิดอย่างไร ก็ต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยไง นี่ครับ แต่มันแตกต่างจากกรณีนายชัยเกษม นายชัยเกษมพูดในที่ประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง แก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นายชัยเกษมทำหนังสือ ในนามของประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย แก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง องค์ประกอบมันครบ องค์ประกอบเท่ากับ การกระทำของ พรรคก้าวไกล ครบนะครับ ภาพ เสียง และเอกสาร ครบ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่นายชัยเกษมจะเจอ และจะส่งผลอะไรครับก็ส่งผลให้ ฝั่งเขมรฮุนเซนเนี่ยเห็นว่านายกรัฐมนตรีชัยเกษมเนี่ยไม่อยู่ในสภาพ ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้มแข็ง นำประเทศไทยต่อสู้กับเขมรได้ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ขนมาไว้แล้ว ปืนใหญ่ขนมาไว้แล้วทหารจำนวนหลายหมื่นคน เต็มแนวชายแดนเนี่ย ฮุนเซนก็อาละวาดอีกรอบ นี่คือความจริงนะครับ ดังนั้นสภาพที่นายชัยเกษมจะเป็นนายกรัฐมนตรี คนต่อไปก็อยู่ในสภาพล่อแร่ นำมาสู่ความวิบัติและหายนะ จะถึงขั้นชิบหายวายป่วงหรือไม่ พี่น้องประชาชนก็ติดตามในวันนั้น